สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบครูพิตาลนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ และเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปหน้าที่ 59 ค่ะ ในแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการนับรถทีละ10นั่นเองนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 ข้อนะคะ โดยที่หลักหน่วยเลขด้านหลังก็คือเลข0หมดเลยนะคะ มาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 จะมีจำนวนตัวเลขมาให้อยู่ 4จำนวนนะคะ ก็คือ 50 แล้วก็ช่องว่างนะคะ แล้วก็ 30 20 ตัวเลขอะไรหายไปนะคะ เลขคราวนี้เรามาสังเกตนะคะ เลขด้านหลังคือเลข0หมดเลยใช่ไหมลูก เราไปดูเลขด้านหน้าค่ะ เริ่มจากเลข5 ลูกเอานิ้วขึ้นมา 5 นิ้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หักนิ้วไป 1 นิ้ว ลูกลองนับดูสิคะว่านิ้วลูกเหลือกี่นิ้ว 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นเหลือ 4 นิ้ว ลูกเขียนเลข 4 ลงไปในช่องเลยค่ะ แล้วตามด้วยเลข 0 นะคะ จำนวนนี้อ่านว่า 40 โอเคนะคะ ไปดูข้อที่ 2 เลยค่ะ เริ่มจากเลข 40 มี 4 กับ 0 30 มี 3 กับ 0 ช่องว่าง แล้วก็ 10 มี 1 กับ 0 ข้อนี้เริ่มจากชูนิ้วขึ้นมา 4 นิ้วก่อน หลังจากนั้นหักนิ้วไป 1 นิ้ว เหลือนิ้วกี่นิ้วคะที่ลูกชูขึ้นมา 1 2 3 เหลือ 3 นิ้วถูกไหมคะ 3 มี 3 กับ 0 เรียกว่า 30 ค่ะ ต่อไปหักไปอีก 1 นิ้ว เหลือกี่นิ้วลูก 2 นิ้วลูกใส่เลข 2 ลงไปในช่องเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมเลข 0 ตามหลังเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวอีก 2 ข้อลูกก็ทำเหมือนที่คุณครูสอนมานะคะ ข้อถัดไปลูกเอานิ้วขึ้นมา 6 นิ้วแล้วหักไปทีละนิ้ว โอเคไหมคะ และพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ